ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JuJu On Tour นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตก ปลาอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ เราจะเจอปลาอะไรนะครับวันนี้ก็มาแต่เช้าเลย ซึ่งอากาศเย็นด้วยนะครับ คอยติดตามกันได้เลยครับ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับนี่ ตอนนี้น้ำกำลังเข้าบ่อเลยท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปที่เป็นบ่ออย่างนี้มานานนานมากๆแล้วนะครับ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายอย่างนี้เลยนะครับ แต่บังเอิญว่าวันนี้เห็นบรรยากาศมันสวยอะไรๆมันดีนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลย ไกลๆลึกๆนะท่านผู้ชม ตกตกไปถึงแดกอีกแล้ว ตกไกลๆลึกๆอืม ครับตกไกลๆลึกๆท่านผู้ชม โอ้ยหลุดอ๋อนึกว่าหลุด แต่ติดข้างมาท่านผู้ชม โอ้ มันครับ มันจริงๆนะครับ ปลาโนรีครับท่านผู้ชม อ่า แบบเดียวหกเจ็ดตัวแล้วครับ ฝูงนี้ไม่ค่อยใหญ่ครับท่านผู้ชม แต่ก็มันนะครับ สำหรับ สาย จิกตีเหยื่อปลอม โดนอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้มันโคตร นะครับถึงกับตัว ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับโอ้แต่ตกสนุกครับท่านผู้ชมดู อืม คือคือมันตกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ต้องมานั่ง เกี่ยวเหยื่อกุ้งเล็กๆตกอย่างนี้ครับมันมัน เป็นการจิกที่สนุกมาก นะครับท่านผู้ชม นะครับ การจิกที่สนุกมากๆครับ อะไรตกไปก็แดกอ่ะหัวจิกอะไรก็แดกอ่ะง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากเลยอ่ะ อื้อหือ เบาไม่น่าใช่ นั่นไง ผมไม่มี ไม่มีสู้เลยนะครับ มาอีกแล้วท่านผู้ชม โนลีใหญ่อีกแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย อุ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์ ลงมาอยู่ในหลัวก่อน นะครับ วันนี้มาเจอน้ำเข้าอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หุ้ย คุดหุ้ย เฮ้ยเชี่ย สัตว์ได้ไม่หมดเลย เชี่ยเอาแล้ว หาท่านผู้ชม ขุดมาแล้ว นะครับ โอ้โห เจอกันได้ น้องครุฑน้องครุฑ นั่นแล้วเราก็ได้เจอกัน นะครับ นั่นแล้วเราก็ได้เจอกันน้องครุฑ อืม อืม ข้างมีกระพงด้วยเฮีย อือ ใช่แล้วท่านผู้ชม โดนอีกแล้วครับ อืม คุดนะครับ ดูไซส์สวยๆงั้นเลย กูไม่รวยวันนี้กูจะรวยวันไหน ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนครับท่านผู้ชม นี่ครับอีคุดอีกแล้ว ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน ท่านผู้ชมดูไฟดิ โอ้โห ไฟแม่ง ไฟแม่งประทับใจเลยท่านผู้ชม ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน ท่านผู้ชมดู ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน ดูครับ โอ้โห ไฟใหญ่ๆนั่นเลยท่านผู้ชมดู นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ไฟเป็นโล ครับ ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนครับท่านผู้ชม เอาให้จัดนะครับสุดยอดนะครับ อือหืออยู่ถูกที่ถูกเวลารู้แล้วมันเป็นยังไงนะผู้ชม อือหือ อยู่ถูกที่ถูกเวลา อียา นี่ครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาท่านผู้ชม อ๋อ ดูแล้วมันเป็นยังไง ปลาคุดเข้า โอ้ยตัวเบ้งๆแล้วเลย ฮะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูเดี๋ยวให้ดูให้ดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ อีคุดเข้าพี่ เดี๋ยวนะ อีคุดเข้า รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่งพี่ รอแป๊บโดนแล้วโดนแล้ว กด กด กดจะสิบตัวแล้วพี่
โอ้ยตัวสวยด้วย
กุ้ง กุ้งตายพี่
ผมตายก็กินอ่ะ
เออ
ไม่ต้องใส่ทุ่นเลยอ่ะ
ไม่ต้องใส่ทุ่นเลยพี่ใส่ตะกั่วอย่างเดียว
เหรอ
ใส่ตะกั่วเบ็ดสองตัวดูดิ
โอ้ยตัว ตัวฝ่ามือเราไหมตัวใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ตัวเป็นโลเลยเนี่ย
ตัวเป็นโลพี่มีในกระชังอีกนะ
เหรอ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูแป๊บนึง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ฮะ
ใหญ่จริง
เดี๋ยวห้ามโทรนะ
ไอ้โตแล้ว
ฮะ ถ้าจะมาถ้าจะมามาเลยห้ามโทรนะ
ไม่ทันนะเด็กเนี่ยออกงานพอดีเลย ถ้าวันนี้ไม่ลงงานนะเจ๋วเลย
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวดึงก่อน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอะไรเดี๋ยวให้ดูอะไร
ไอ้เล็กมันไอ้เล็กวันนี้มันก็หยุดเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวถามเนี่ยไปเปล่า
เฮ้
จะไปไม่ได้เนี่ยขึ้นของพอดีเลย
นี่จะเป็นสิบตัวแล้ว ดูดิ
โอ้ย
ดูดิ นี่จะเป็นสิบตัวแล้วใส่เบ้งๆมาเลย ถ้ามาก็มาเลย อืม
ได้ได้
แค่นี้พี่เดี๋ยวรีบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันหยุด
เอาเลยตกเลยตามสบาย
โอ้ คุณผู้ชม บอกเลยเหนื่อยเลย เหนื่อยเลยขุดเข้าฝูงขนาดนี้เหนื่อยเลยท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โหดูตัวดิ โอ้ อือหือ ตัวบลักกัก เฮ้ ปลายคุดเข้าเว้ย ตัวใหญ่ด้วย อ้าวหลุดเลย ดูดิ ยืมถังก่อนนะ เป็นไงล่ะท่านผู้ชม โอ้โหแข็งแรงเหลือเกิน รวย พูดได้คำเดียวเลยท่านผู้ชมรวย ตกปลาแล้วรวยเพิ่ง นี่ครับโอ้โหสุดยอด ท่านผู้ชมนะครับ ผลงานวันนี้ของเรานะครับนี่ก็เป็น อีคุดนะครับ ที่เราตกได้นะครับนี่ยัง พังงาบพังงาบอยู่เลยท่านผู้ชมเป็นไงนะครับยี่สิบเอ็ดตัวนะครับโอ้โห แบบ ใหญ่มากครับนี่ฝ่ามือผมเลยนะครับดู นี่ฝ่ามือผมเลยนะนี่ ฝ่ามือผมนี่เล็กไปเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับไม่คิดไม่ฝันว่า จะเจออีคุดวันนี้นะครับ สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับทริปนี้นะครับก็ เป็นการตกปลาวังนะครับแล้วก็เป็นการถ่ายปลาวัง นะครับ ครั้ง ครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่ได้ถ่ายแบบเป็นปลาวังอย่างเงี้ยมานานมากนะครับเราตกแต่ปลาทะเลนะครับปลาธรรมชาตินะครับปลาคลองนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับก็ได้มีโอกาสเป็นวันหยุดของผมนะครับก็มีโอกาสที่จะมาตกปลาวังนะครับ สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับถือว่ามาไม่ผิดหวังนะครับ อ่าไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ได้บอกชื่อวังนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับวังนะครับก็มาเป็นคนตกปลาตามปกตินะครับไม่ได้รีวิววังไม่ได้อะไรทั้งนั้น นะครับก็โปรดจงเข้าใจผมด้วยนะครับผมทำตามอารมณ์นะครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับกับวังอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับว่าการตกอีคุดตกยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามกันมาและดูยันจบนะครับ ถึงตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเค ไปละ อย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย ปลาอีคุดวังสุดยอด ใหญ่เบ้งๆยี่สิบเอ็ดตัว ไปแล้ว